ในประเด็นผู้ที่ดีเลิศที่สุดตอลาเบโอตาโม เหมาะสมที่สุดในการเป็นอิหมัมนำละหมาดนี่คือใคร นะมีลำดับขั้นตอนอย่างไรในการคัดสรร
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
นะคุณสมบัติเล่านี้พี่น้องนะไม่ต้องเลือกตั้งแล้ว <laughs> นี่พระทาสาวว่าไม่โดดตัวไปนะกดตัวมัมนะเม็ดเบียร์ไล่ต่างนะว่าต้องเลือกเสือเสียงกันพี่น้องเป็นตัวมัม <laughs> ไอ้ยุคที่วันเล่นไม่เคยเอามันยุคหนึ่งพี่น้องแต่ซาสาวว่าอนาคตนี่นาว่ามันนี่ วิ่งเข้ามาชิงกันนี่นะ เพราะอะไรล่ะพี่น้อง เพราะว่าหน่วยงานองค์กรศาสนานี่อิหมัมนี่น่านไปจากกลายเป็นหน่วยงาน ทางด้านการเมืองหมดเลยเป็นธุรกิจประโยชน์ที่เคยกับท่าโจงพี่น้องว่านั่นเลย เอ๊ะนั่นเบียร์มันหยิบประเทศซูนกันมั้งนะวะ <laughs> ถึงถ้าเรามองตามสุนนะห์นบีวิธีคัดสรรนี่ นี่หลังจากหะดีษ สองบทนี้เลยก็อีกหลายๆบทพี่น้องนะ มาฟังเล่นี่เคย ผู้ที่เหมาะสม ดีเลิศที่สุดเอาล่า ถ้าคุณนี่เป็นอิหมัมพี่น้องคำว่าเอาล่าดีเลิศที่สุดก็คือได้รับภาคผลบุญในการละหมาดญะมาอะห์นี่มากมาย นั่นแหละ หนึ่ง นะลำดับมีดังโตไปนี่พี่น้อง ถ้ามองถึงพื้นที่ พิจารณาพื้นที่ก่อนนะ สถานที่ ลำดับที่หนึ่งก็เรียกอัลวาลีหรืออัลฮากิม ที่ปกครองเมืองหนึ่งหนึ่งหรือชุมชนหนึ่งหนึ่ง ก็คือฮากิมวาลีก็คือผู้ที่ปกครอง เมืองหนึ่งหนึ่ง ถ้าบ้านเราว่านั้นเคยลาวล่ะ นั่นแหละผู้ปีปากซาก็ดีก็ดีก็ดีนั่นแหละ โบนั้น นั่นแหละ เป็นอิหมัมนำละหมาดนั้นเอาล่าดีเลิศ แต่ตราบใดที่มัสยิดโลกนั้นไม่มีอิหมัมรอติบ อิหมัมอิมามุนรอติบอิหมัมรอติบก็คืออิหมัมที่ได้รับการแต่งตั้งโดยตรงมาจากสุลต่านมาจากกษัตริย์มาจากพญามาจากอิมามุนอะซอม เจ้าของประเทศ นะ ผมยกตัวอย่างวาดภาพให้พี่น้องเห็นถึงประเทศอิสลามประเทศหนึ่งสมมติ นะผู้ที่ปกครองกษัตริย์สุลต่านปกครองประเทศอิสลามประเทศนี้ เขาก็ได้แต่งตั้งอิหมัมรอติบอิหมัมประจำมัสยิดมัสยิดยาเมมัสยิดที่มีการทำละหมาดอยู่มัน อิหมัมที่ได้ถูกแต่งตั้งมาโดยตำแหน่ง นะถึงเสร็จแล้วในพื้นที่นั้นเมืองนั้นนั้นพี่น้องก็มีฮากิม อะไรล่ะผู้ปกครอง ผู้ตัดสินความคดี ซึ่งเป็นผู้ปกครองย่อยของแต่ละหัวเมืองนั้น แต่อิหมัมรอติบนี้ในอิหมัมประจำมัสยิดยาเมที่มีการทำละหมาดจุมอะห์นี้ได้รับการแต่งตั้งตำแหน่งอิหมัมรอติบโดยตรงมาจากซุลตอน เพราะฉะนั้น อิหมัมรอติบมีสิทธิ์เหมาะสมกว่าฮากิม ฮากิมวาลีมาถึงมาที่มัสยิดปั๊บทำท่าเป็นตัวอิหมัมเองแต่ขณะเดียวกันอิหมัมรอติบประจำมัสยิดมีอยู่พี่น้องซึ่งถูกแต่งตั้งอย่างถูกตรงมาจากสุลต่านกษัตริย์ผู้นำสูงสุด อิหมัมรอติบมีสิทธิ์เหลือกว่า ฮากิมที่มาชิงเป็นตัวอิหมัมนี่ไม่ได้ นะนี่ สองนะสอง ถ้าพิจารณาโดยพื้นที่พี่น้องถัดมาก็คือชาวโค้งพื้นที่เขามีสิทธิ์ มากกว่าใครเคยในการเอาผลประโยชน์ นะ เช่นพันธุ์มังพี่น้อง พื้นที่นั้นเป็น สถานที่กรรมสิทธิ์ของเรา โดยตรง นะหรือเรายืมเขามาหรือเช่าเขามาหรือเขาว่ากับพื้นที่นั้นให้กับเราเป็นของเรา เป็นที่ส่วนตัวพื้นที่ที่เราจะละหมาดญะมาอะห์กันนี้ เป็นกรรมสิทธิ์ของคนคนหนึ่งพื้นที่ตรงนั้น เพราะฉะนั้น ผู้ที่มีสิทธิ์พี่น้องก็คือเจ้าของพื้นที่ เช่นเราไป บ้านนายโก เพื่อนเรายกตัวอย่างเลยเนาะ มีการละหมาดญะมาอะห์ ใครที่เหมาะสมแล้วพี่น้องก็คือเจ้าบ้าน นั่นแหละ สิทธิอยู่ที่เขาเหมาะสมกว่าโอลากว่า แต่เจ้าบ้านว่าจานก็เบื่อไม่รู้ก็เกยว่าจอจานโจกจริงอยู่เหมือนกัน <laughs> ตนเลยว่าเดี๋ยวเป็นอิหมัม นั่นไม่พลือพี่น้อง นั่นแหละ แต่ถ้าโดยตามระเบียบการนี้หมายความว่าเจ้าบ้านนั้นเอาล่ามีสิทธิ์ดีเลิศกว่า เว้นไว้เสียว่าเขาอีเซนอนุญาต เนาะ แต่ถ้าหากว่า สามก็คือมองถึงอิหมัมถ้ามองถึงอิหมัมประจำมัสยิดทั้งหลายเนี่ย เจ้าของตำแหน่งพี่น้องคืออิหมัมรอติบ นะเอาเล่ง่ายๆว่าปานีกันนี่บ้านเราเนี่ยเรียกว่าอิหมัมรอติบได้เลยแหละเนี่ยอิหมัมที่ถูกแต่งตั้ง อย่างถูกตรงตาม กฎหมายนี่นะที่ถูกแต่งตั้งมานี่ เนี่ยมีสิทธิ์เรียกว่าเคยที่จะมาเป็นอิหมัมพี่น้อง เพราะฉะนั้นเคยที่จะมาเป็นอิหมัมก็ต้องรอเลยนะการอีซินของ อิหมัมรอติบประจำตำแหน่ง บางหมู่บ้านอิหมัมว่าฉันไปตุราไอโซโฮดนั่นตนเอาไปเลยนะอาซานันหาวจีโนมักริบตนมารักษากันปันกัน ก็ไม่พลือผ่านการอีเซนอนุญาตนะจากอิหมัมรอติบ แต่ถ้าเราไม่มองถึงพิจารณาถึงประเด็นพื้นที่พี่น้องด้านนี้ พิจารณาถึงลักษณะตัวบุคคล นี่มาพิจารณาลักษณะตัวบุคคลแล้ว ถ้าลักษณะตัวบุคคลนี่ในมัซฮับชาฟีอียะห์นี่ ยึดถือว่าที่อับดอนที่สุดก็คืออัฟกอฮ์พี่น้องบุคคลที่อาลิมฟิกไปก็ บทที่ว่าด้วยเรื่องละหมาด เนี่ย บุคคลที่อาลิมฟิกอาลิมเปกอบาบุสซอละ เกี่ยวกับเรื่องละหมาดอาบน้ำละหมาดเรื่องนายิส คนคนนี้เอาเลือดีเลือนเอาล่าพี่น้อง ถึงแม้ว่าเขาไม่ฮาฟิสไม่จดจำซูเราะห์ใดพี่น้องนอกจากเสว่าซูเราะห์ฟาติฮะห์สักทีก็ตาม ฟุกฮะมัซฮับชาฟีอียะห์นี่มองว่า นะคนคนนั้นมันไม่จำซูเราะห์อะไรพี่น้องนอกจากเสฟาติฮะห์กุนวัลลอฮ์ได้ปะนี่เนาะ แต่ว่าเรื่อง ชารัตรุงกุลอาบน้ำมายังต่างๆนี่เขาเข้าใจถึงฮูกุมอากามต่างๆนั่นแหละดีเลิศกว่าบุคคลที่ฮาฟิซอัลกุรอานจดจำอัลกุรอานมาแต่เรื่องฮูกุมต่างๆของฟิกบาปมายังอาบน้ำมายังต่างๆไม่เข้าใจ อัฟกอฮ์ยังดีเลิศกว่าพี่น้อง ทำไมพี่น้อง เพราะว่า เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในมายังเนี่ย เหมือนกับคนขับรถ ต้องแก้ปัญหาได้ นะต้องเข้าใจในการขับปานนั้นแหละพี่น้อง ต้องเข้าใจต้องสามารถแก้ปัญหาต่างๆซึ่งฟุกฮะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมายังมากมายนายวัวผู้ขับพร้อมที่จะแก้ปัญหาให้กับ ผู้โดยสารที่พ่วงท้าย นี่ถ้าเราในวัวพาลงคู่กับผู้โดยสารพ่วงท้ายกับมันลงคู่กันแล้วพี่น้องปานนั้นเลย กันเลย อุลามะของมัซฮับชาฟีอียะห์มองว่า คนที่อัฟกออาลิมฟิก ไปก่อนนี้ดีเลินเอาล่ากว่าบุคคลที่ ฮาฟิซกุรอานที่จดจำอัลกุรอานแต่ว่า ไม่มีความฟิกไม่มีความฟาเกะในเรื่องมายัง เนาะ ถัดมาถ้าว่าฟิกมันเท่ากันพี่น้อง นี่ว่าดีอาลิมฟิกเรื่องมายังนับนำมายังรุงกุนเฟียลีกอนบีเกาหลีพี่น้องอับบะฮานเอ้ยอะไรปนีเยกเป็นชิ้นๆและไม่ความว่าเข้าใจหมด เท่ากันสองคน เคยเอาล่ากว่าพี่น้องถ้าด้านฟิกเท่ากันต้องเลือกบุคคลที่อักเราะ เคยฮาฟิซจดจำอัลกุรอานมากกว่าห้าคนนั้นเลยเอาล่ากว่า ปล่อยแล้วนะ อันนี้ก็โตฟาเกโรเลยเลยโอ้ฟิกก็มันเรียนเข้าใจเรื่องมายังอาบน้ำเนี่ยโอ้มันก็ชัดเจนหาคนนี้ก็เข้าใจเหมือนกันมันก็ชัดเจน หาคะแนนเท่ากัน แต่พอละจดจำกุรอานนี่คนนี้นี่ไม่ฟังมาเราได้วัดดูฮะลงมาดอกก็มันตั้งแต่บากอโรนานีซาอาลาอิมรอนโอ้มันจำ หาก็ให้มันก่อนเลยพี่น้องนะเอาล่ะ นะ เอ้น่าว่าไม่ใกล้ชี้กันนี่พี่น้องนะ <laughs> ส่วนมากเลยนะมึงอะไรก็นึกว่าต้นอะไรก็นึกว่า ไม่เคยค่อยชี้กัน หน่อยเลยนะบางเองก็เสียงว่ายังเหมือนกันชิงไม่ทาก่อนนั่นแล้ววันศุกร์ <laughs> เคยเอาข้าวแล้วที่ว่านั่นเลย เอาจนกระทั่งว่าศุกร์นั้นตกกระเตียบสองคนนั่นแหละอยู่มัดคนละมุมกัน ก็คือเกิดเป็นข้าวเย่โตโลกังขึ้นมาแล้วที่ว่านั่นเนาะ นี่คือหลักการพิจารณา ถ้าว่าฟิกเท่ากันนะพี่น้องอ่านเล่มฟิกเท่ากันเรื่องมายังก็เราต้องพิจารณาแล้วว่าคนที่จดจำฮาฟิซกุรอานเคยมากว่า เอาคนนั้นเอาล่ะ ถัดมาพี่น้องพอพิจารณาทางฮาฟิซกุรอานล่ะมันเท่ากัน ฟิกมันก็เข้าใจบาปมายังกุรอานก็มันจบฮาฟิซกันทั้งคู่30ยุย พอฟิกเรื่องมายังอาบน้ำมายังเรื่องนายิสมันก็เข้าใจไม่แพ้กันพี่น้องเท่ากัน ถึงเลือกใครแล้วที่เอาล่ะ ถัดมาคือต้องเลือกอัลเอารอ บุคคลเทวาโรพี่น้อง นี่วาโร อะไรวาโรลาล่ะพี่น้องวาโรที่ว่านี้ไม่ใช่ว่า เล้งเบาๆปิดตาเรียดๆนะเดินคอยๆไม่ใช่เลยนะ คนวาโรก็คือหลีกห่างจากสิ่งที่ฮารามโดยเฉพาะอย่างยิ่งของชุบฮัต กับประเมินเล่โอ้ไอ้คนนี้เละวาโร หายมั่นก่อนเอาล่าพี่น้อง นี่ดีเลิศกว่า แต่ถ้ามองพิจารณาทางด้านวาโรนี่พี่น้องเท่ากันลาวล่ะ ฟิกมันกาเท่ากันฮาฟิซจดจำกุรอานกาเท่ากันวาโรกาเหมือนกัน ถัดมาก็คือบุคคลที่ฮิจเราะห์ก่อน นี่ถ้าว่ารุ่นสมัยมีการฮิจเราะห์นะเลขจุกสมัยนบีเคยฮิจเราะห์ไปมะดีนะห์ก่อน คนนั้นมีสิทธิ์ แต่ถ้าฮิจเราะห์ท้าวกันลาพี่น้องทัดมาก็คือพิจารณาว่าเคยเข้าอิสลามก่อนอิสลามหลัง ก็เอาคนนั้นเอาลาวะ แต่พอมองทางด้านอิสลามพี่น้องนะถ้าเป็นบ้านเราตอนนี้สมัยนี้อิสลามบาโกทั้งโคหมายความว่า อาศัยปาเกมาเกกับอิสลามมา มันเท่ากันลาว หลังจากนั้นเลือกบุคคลที่มีตระกูลดีเชื้อสายดี ฟิกมันเท่ากันฮาฟิซกุรอานมันเท่ากันวาโรมันเท่ากันอิสลามมันเท่ากันพี่น้องห้าคนนี้แล้วมันโลกตุกรูโลก คนอาลิมโลกอุลามะโลกคนซอเลห์ ถึงอีกคนหนึ่งลาวนั้นมันอาลิมจริงเหมือนกันจริงพี่น้องแต่ว่าป้าหมามันไม่ได้อยู่ในตระกูลอาลิมอุลามะ ป้ามันเลี้ยงไก่ชนดอก หลากหัวชนดอกพี่น้องแต่ลูกมันอัลลอฮฺตะอาลาตักดีให้มาอาลิม ก็ต้องเลือกตระกูลนาซับดีก่อน ถัดมาทางด้านนาซับลาพี่น้องอนุขโลกโตโยนี่ขโลกโตอาลิมเหมือนกันลาวเท้ากันลาว เลือกใครแล้ว หลังจากนั้นเลือกคนที่ดีๆในทางด้านสายตาของมนุษย์ในสังคมยกย่องว่าเป็นคนดีในสังคม ที่มนุษย์ชอบ นะ ชาวบ้านชอบ นะ ให้การยกย่องเยินย่อว่าเป็นคนดีมากกว่า เลือกคนนั้น ล่ะแต่จริงมันดีนะพี่น้องแต่ในสายตามนุษย์ชาวบ้านนี่ก็คือใครชี้ใครเน้นไปให้คนนั้นแหละ ก็ต้องเลือกคนนั้น ถัดมาพี่น้องถ้าเท้ากันลาวละชาวบ้านก็แต่ช่องคนนี้นี่น่ากินกันไม่ขาดแหละชาวบ้านว่า ดีทั้งคู่ ถัดมาให้พิจารณาเรื่องทางด้านการแต่งกายเสื้อผ้าที่สะอาดสะอ้าน แล้ว คนหนึ่งมันมีความรู้จริงพี่น้องแต่นั้นแหละระเบียบการแต่งกายเสื้อผ้าที่สะอาดสะอ้านนี่ไม่มีแต่คนหนึ่งเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน เลือกคนที่เสื้อผ้าแต่งกายที่สะอาด มันเท้ากันลาวพี่น้องหาสมมติละมันชุดใสมันมายังมันเหมือนกัน นะไม่ใช่ว่าคนนึงมาขาวมาคนนึงมาเขี้ยวเป็กมาเนี่ยไล่ <laughs> ลวดมาปนี้นี่อันปได้พอโรเบงเยก แต่นี่ก็คือเท้ากันลาว นะ ต้องเลือกบุคคลที่ร่างกายสะอาดเรียบร้อย ผมเผาไม่รุงรัง นวดยาโอดไม่เทนัน ไม่โซ่มุมซกปลอกอะไรแบบนี้ นี่ค่ะมีส่วนในการพิจารณาอิหมัมพี่นะ นะ ถัดมาลาวความสะอาดทางด้านร่างกายเหมือนกันลาวพี่น้องเท่ากัน นะ ต้องไปพิจารณาอาชีพการงานลาวนะเคยมีอาชีพการงานที่ดีกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพเกษตรกรรม ค้าขายนะเนี่ยเป็นอาชีพที่ดีเลิศในศาสนาของอิสลาม พออาชีพปั๊บก็ไม่เกษตรเพื่อตัดยางเหมือนกันเป็นค้าขายเหมือนกันเท่ากันแล้ว สุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายหลังจากนั้นเมื่อเท่ากันหมดพิจารณาคนที่เสียงดีอ่านไพโร เคยอ่านเพราะว่าเอาคนนั้น นี่ แต่ส่วนมากนี้เลยเป็นของนะเราเห็นว่าอ่านไพโรเราก็พลุ้งพังพลเลยนะ บางที่สู้หยุดไม่ตกโรงก็ไม่เข้าใจเอียตีด้านไม่รู้เราว่าเสียงดีจังคนนี้เอา ตามจริงลำดับเสียงดีเป็นลำดับประการที่14เกือบจะถ่ายสุดพี่น้อง นี่ เอาเสียงดีเท่ากันลาวไปน้องโอ้หอยโนกาอันโปรคนนี้กาอันเพลินฟัง เท่ากันหลังจากนั้นพิจารณาบุคคลที่มีหน้าตาดีรูปงามรูปหล่อ นี่ไหวลังเพื่อน นะ ไอ้คนโนฟาเกนะเป็นน้องนะไม่งามฮิตเดียวปีกงปีการงงงงแงงแงงว่าไปเลยนะไอ้นี่นี่โอ้ยมาเรียมหน้าตาดี นี่ตายเราเรียกอิหมัมก็รุ่นคนนี้แล้วนะเราว่าเทจริงๆแล้วอุลามะก็ไม่ได้มองปนัน เสียงดีและหน้าตาดีอยู่ลำดับที่14 15ถ่ายสุดในการที่จะนำมาพิจารณา เนี่ย ทั้งหมดนี้พี่น้องถ้าหากว่าเท่าเทียมกันนั่นแหละให้พิจารณาไปตามขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนปะนั้น เพราะนั้นถ้าพี่น้องจะถามหาว่าเราอีตังคุณสมบัติบุคคลที่จะรับสมัครเป็นโตอิหมัมประจำมัสยิดนี้ มีคุณลักษณะอย่างไรพี่น้องเอาหลักการนี้แหละ แต่เราพี่น้องลองคิดแล้วว่าเราก็เลือกอิหมัมกันณปัจจุบันนี้คนเล่งกันตรงไหนพี่น้อง คนเล่งกันตรงอื่นเพ่ ไม่ได้เอาแบบอย่างซุนนะจริงๆมาพิจารณา นะไอ้คนที่เหมาะสมตามเกณฑ์ตามซุนนะที่นบีแนะนำเราไม่เอาพี่น้องเราสลับกันเสีย คนนี้แหละมันเอื้อผลประโยชน์ให้กับเราคนนี้แหละมันได้ข้างเรา เราก็ เลือกคนนั้นนะถือว่าผิดแบบอย่างซุนนะของท่านนบี เอาสรุปได้พี่น้องว่า ได้มัซฮับชาฟีอียะห์นี่ คือที่ย้ำกับพี่น้องว่า ประเด็นที่เรามักที่จะพูดคุยกัน นอแล้วพี่น้องหลายหลายคนสงสัย พูดกันตรงๆพี่น้องนะก็คือ นี่ผมไม่ได้โจมตีและไม่ได้กล่าวหาว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด แต่อยากเสนอข้อเท็จจริงตามมัซฮับชาฟีอียะห์ นะพี่น้องต้องทำใจก่อนนะแต่เดี๋ยวผมพูดผ่านสื่อตรงนี้เดี๋ยวพี่น้องที่ฟังอาจจะเข้าใจขาดเคลื่อน เอาสองคนนี้เป็นลูกหลานของเราทั้งโคนี่พี่น้องไม่ใช่เคย หนึ่งก็คือนักเรียนคนหนึ่งลูกหลานเรานี่แหละนะเขาเคยอยู่ในช่วงที่ว่ากำลังท่องจำเรียนท่องจำอัลกุรอาน10 อายุย20ยุย30ยุยการลูกหลานเรานี่แหละเนาะเราคารักเราคาคองเรากระสงมันเรียน อีกคนหนึ่งนั้นมันกา เรียนปโนยกตัวอย่างว่านะภาษากีตาบนะบาบซอลลาบาบวูดูเรื่องนั้นเรื่องนู้เรื่องนี้เกี่ยวกับละหมาด พอหลานของเราส่งคนมาปั๊บ เราจะเลือกใครให้เป็นอิหมัม นี่ ส่วนหนึ่งก็ว่าโอ้นี่แหละมันจำมาแล้วไปเรียนจดจำอัลกุรอานมาเสียงมันดี เอาคนนี้เอาคนนี้แหละ นี่ เห็นไหม ส่วนมากเราจะพันนี พอเรามาฟังรายละเอียดข้อเท็จจริง ที่อุลามะบอกไว้ในฟิกชาฟีอียะห์นี้พี่น้องส่วนทางกันทันที ต้องคนที่เข้าใจในบริบทว่าด้วยเรื่องการละหมาดอาบน้ำละหมาดซอฮารัมฮาลายบาตายเท่าใดคนนี้และเอาล่าดีเลิศกว่าแต่เสียงมันไม่หายเด้ นั่น มาเกณฑ์ว่ายืนชาติไอ้บ่าวนี้เถิดนาคุณยายสายาเค็ดอัวโกหมด แต่พอล้านคนนี้อ่านจัดโอ้พาบากรอพี่น้องอาลาอิมรอนพันนี่นาหนึ่งเลยชาติลื่นยืนฟัง จริงนั่นแหละพี่น้อง น่า แต่ทั้งหมดนี้นี่พี่น้องก็คือดีทั้งโคฮาฟิซที่ไปเรียนมามีผลบุญคุณค่ามา ร่างกายของฮาฟิซุลกุรอานพี่น้องไม่หนาวไม่เปื่อยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักษา มีพระเดชคุณค่ามาก แต่ในบริบทเฉพาะกิจว่าด้วยเรื่องนำอิหมัมละหมาดนี้ ตรงนี้ ตามคุณสมบัติ ต้องเลือกบุคคลที่ เข้าใจนะในเรื่องฟิกบาปมายังอาบน้ำมายังเรื่องนายงนายิสต่างๆไอ้นี่เอาล่าดีเลิศกว่า ไอ้ได้นั้นได้ทั้งโคพี่น้องนะแต่ที่ถามว่าเคยเหมาะสมกว่าเอาล่ากว่าแล้วถูกตรงตามซุนนะห์ ผ่านการวิเคราะห์ของอุลามะมัซฮับชาฟีอียะห์ก็คือ คนคนนี้ถึงแม้ไม่จดจำซูเราะห์ไรก็ตามพี่น้องนอกเหนือเสียจากฟาติฮะห์เพียงอย่างเดียว เนาะ พี่น้องเลยได้หนังสือนิฮายะตุลมุฮตาดเล่มที่2นาที181เนาะ วัลอัศฮูอันนันอัฟกอนิตัสนาติยซอบอกว่าบุคคลที่อาลิมฟิกฟีบาบิสศอละห์นี่ วะอิลลัมยะฟัสมินันกุรอานอิลลันฟาติฮะห์ ถึงแม้เขาไม่จำอันกุรอานซูเราะห์ใดๆไม่เลยพี่น้องนอกจากฟาติฮะห์อย่างเดียวนี้ เอาลามินัลอักรออีดีเลิศกว่าเหมาะสมกว่าจากอักรอ บุคคลที่จดจำฮาฟิซอันกุรอานเลยแต่ไม่อัฟกอไม่อาลิมฟิกไม่เข้าใจฟิกเกี่ยวกับบาปมายัง อาบน้ำมายังสิ่งที่เกี่ยวข้องกับมายัง เนาะในนิฮายะตุลมุฮตาดเล่มที่2นาที181เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าพี่น้อง หลังจากเราเข้าใจตรงนี้ เรานำมาประยุกต์ใช้โดยเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะไม่ใช่ว่า นำความรู้จากตรงนี้ ไปโกให้เกิดหรือสร้างฟิตนะห์ในหมู่บ้านอันนี้ผมก็ไม่สนับสนุน นะแต่เดี๋ยวมันเป็นการชี้โพรงให้กระโหลกบอกทางให้กับโจรพี่น้องถึงที่นั่นพอเป็นฟักเป็นฝ่ายมันก็เกิดฟิตนะห์มาตรงนั้นไม่ สนับสนุนพี่น้องนะ อ๋อฮะบี นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาก็เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีดตรา 81 เท่านั้น